อ่ะ ขึ้นดูอาจารย์โบขึ้นได้ปะ จะเปิดหน้าเลยแกจะขึ้นได้เหมือนกัน ไป ขึ้น ขึ้นไป ไป ไปไปไป ไปไป ไป ไปพี่ไป ไปพี่ไป อ๋อไหลขึ้นเอา เออไปแล้วไปไปพี่ไป ไปไปไป ดูคนเสียดิเสียเต็มเลยนี่ไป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 แล้วละไปไป ไป ไป ไปไปไป โอ้ โอ้โอเค โอเคโอเค ยังยืนโดนบ่ได้เด้ยังสิล้มยังสิลงอยู่ยังสิขาดอยู่ในดินนี่ เหงื่อแตกเลยนะ พี่แม่แล้วยืนรุ่นนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บเก็บจังหน่อยเนี่ย
เฮ้ยบ่ได้เด้บ่ไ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 ด้ ยืน กำลังวางแผนไงพี่น้องนะ ตั้งลำไมโครตรงๆสวัสดีนะทักทายพี่น้องชาวยูทูบช่องออมสินออนทัวร์ที่เก่าแหละ นี่ทำการดึงตรงนี้ด้วยโอ้ยยางดูดิ ยางดูดิพี่ลงเลยเด่น ลงเลยเสียบอย อ้าว ดินมันยังเละได้ขนาดรถเกี่ยวยางมันยังมันยังลุ่มบ่บ่บ่
อะไรก่อน เอาไปซื้อคันแท้นะบ่
คน คือกับมันล่มคือเก่าได้แม่นฟังนี่แฮงสิล่มนี่
เอามาแดกลง ใช่อยู่แล้วขึ้นมาได้นี่
อืม
เกี่ยวเขาอ่ะ
บ่ได้ยินกันแล้วสื่อสารกันบ่ได้ยินแล้วสิดึงเลยเจ้ ใส่สลิงเขาใส่ จะดึงเลยเด้
แม่มันสิมุนยังยับหัว
แหงแหงตีดูแหงล้มมันไปหลายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
จะติงดูเลยจะติงดูเลยเราไปโคกอะไร โอ้จมลึกอยู่เลยน้องจมลงฟังเดียว มันยังแข็งอยู่ดินทั้งล่างมันนะ กินดูเสีย แข็งวะ จะขยับบ่อยนะเขาว่า ยังไงดูแหง ยังหาบนเกาะบนไหนอยู่เลย กระตาติดบ่ ตาติดบ่นกระตาติดบ่น
อะไรก็ครับ
กระตาติดบ่ทันดอก
ติดติดครับติด
โมเลทั้งนี้ปั้นดินเลยแต่นี่ ห้องเท่นบ่ได้ห้องไปให้มันขึ้นได้แต่มันได้ห้องซะก่อนแน่
ว่ากูพูดว่าสลิงกูดิสิถึงมึงบ่นี่
<laughs>
บอกว่าไปข้างนั้นมาดึงไปกันมึงว่า
ไป มันดึงบ่ได้ดอกรถเกี่ยวนะมาอีกมาอีกสลิงบ่ถึงมา
ว่าแล้วกูดึงขึ้นก้อนอายกูได้นี่
อาเดมือมาดู ดึงก็อายเลยที
ใครทำพี่อยู่
แม่น
มันเป็นขาอันนี้วะ
เออ แม่นแต่ว่าบ่ปลดมันซื่อ
ให้มันปรับเองอะนะ
บ่บ่บ่ปรับล็อกมันไว้
ลองมันไว้
แม่น พอย่างดูเลยลูกพี่เอ้ย พอพอพอบ่ถึงติ ยังบ่ถึงยังบ่ถึง
เวลาไหน
เดี๋ยวไปอีกมาอีกหน่อยมาอีกหน่อย อีกอีก อีกอีก
น้อยน้อยเหยียดแขนอีกน้อยเด้อ
เออ
เอาล่วงไปละปีกูเว้ย
เขาได้ปะล่ะ คนละแขวเลยตี บ่อยู่ได้เนี่ยบ่ได้หอดล็อกมันอยู่ เอาไปเอามาค้อนต่อเขาเอง เอาวิดน็อตแล้วล่ะ เอาโอเควันนี้ สตาร์ทรถแม่ นี่นี่นี่ทั้งบุญทั้งบุญสิรถแม่ ทั้งบุญแม่ทั้งบุญแม่ ทั้งบุญไปตะลุดเลยทั้งบุญ แขวทั้งบุญแม่
หัวหน้าหัวหน้าลงตัวหน่อย
แขวทั้งบุญไปตะลุดแม่เดี๋ยวทำไมน่าลุดดีๆน่ะ นี่ไหมนี่ไหมบ่ได้เตี๋ย เออใส่น้ำกันนี่ใส่แค่เดียวกันนี่ อืม เฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้ก็บ่หลุดบ่
ข้านอนแล้ว
เฮ็ดได้ก็บ่หลุดบ่ เอาดูบาดนี่ กำก็ดูเสีย
อันนี้โซ่ละมัน แต่แต่ตอนนี้นี่แหละ
แต่สลิงน่ะขาดบ่ สตาร์ทบึ้ม ยังไม่ติดได้ยังไม่ติด ติดแล้วเครื่องติดแล้ว อ้าวเครื่องบ่ติด คือบ่ติด คือบ่ติดคือบ่ติด คือบ่ติด
ว่ามันติดบึ้มๆอยู่ไหนล่ะ
ได้เครื่องหมุนแล้วๆยังบ่ติด เอา
เรื่องวิกจนหมอกสิเบิดอีก
ลืมสวิตช์แนวอื่นหรือเปล่า แบตเบิดแบตอ่อนเด้ แบตอ่อนแบตอ่อน ยังไม่ติดนะเดี๋ยวรอก่อน พ่อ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 
ปิดสวิตช์กัน
ออกไป
ปิดสวิตช์เลย
เอาแล้วมันต้องเอา
มันต้องแบตบ่แบตมาใส่ไหมติ
บอกมันปิดสวิตช์เลยตะกอบ บ่ไฟยังยังแดงจึงครึ่งอยู่เนี่ยนะ
ดินอันวินมันเนี่ยเนี่ยเต็มมัน แบตไม่พอ เอารถเกี้ยวรถเกี้ยวทั้งเสียกี้ได้มา
บาทนี่แหละ
ไปทำทายย้อนยอกยอกกินเบียร์กินเหล้าเมา
ไอ้กินแล้วเดี๋ยวนี้ เมายันบุแล้วกลัว
เอารถเอารถค่ายผิดแต่ไปกินเมาเหล้าอยู่คุณมาอันบ่
ไอ้ นี่บุญแล้วเนาะ
กินไหมเอา
โอ้ยเอากินลูก
บ่ได้สีเขาทวนๆอยู่ทั้งหนึ่ง อะไร
โอ้ยจะตับปลลงมาไกลๆเอาเพื่อนมาให้น้ำเนี่ย
พูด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 
โอ้มาเดือดทั่วดอกกินแล้วมันกินแล้ว
โอ้ ย
นี่ลูกลูก
มื้อนี้
รอแบตก็ได้นะ
หน้าไม่ไหมพอจะไปเอาเลยมื้อนี้
แบตยังไม่มา สตาร์ทไม่ติดรอแบตก่อน
เจ้าหน้าไม่ไหมเอาเลย
เกี่ยวเจ้าอ่ะ
งั้น
เกี่ยวมือไหนวะเนี่ย
มื้อนี้ละ
ถามเกี่ยวหมึกก้อนแม่หมึกก้อนนี่มันเนี่ยมันเกี่ยวไหม
โอ้เดี๋ยวนี้ โอ้ลีลาบ่เกี่ยว
เกี่ยวนะเอา
บ่แม่น
มันท่านนี่มันท่านนี่เกี่ยวเลย
อันเดียว
มันท่านได้เว้า
ผมมาบ้านมาเกี่ยวไหม
ท่านได้ถามลุงกี้แหมคันไปรับปาก
อยากเกี่ยวเขาเนาะ
บอกลุงลุงเกี่ยว
อ้าว มันอันไหนก็คือกันนังมา
บ่ฮู้เราก็ว่าบอกบอกผมว่าคันรถไปขาวมาเฮียนเจ้าเอาลงเลยเราก็บ่ท่านเราก็บ่บอกผมว่าจัง
อืม
รถติดก็ได้อยาก
ซี่
ก็บูจักที่มันเจ้าเดียวกันเลย
เกี่ยว
กูบ่ท่านได้ถามเราเนาะเราก็บัดนี้ผมเลยโทรไปหาเรา
เดี๋ยวถ่ารถได้ถ่าแบตพ่วงรถคันนั้น
เดี๋ยวไปใส่แมงโก้นี่ไหมเกี่ยวขึ้นมาใส่
เอามันขึ้นไหมไปอยู่ได้หรอ
ย่างไปใส่ดูก่อน
เออว่ามันเกี่ยวมันขึ้นไปมันขึ้นไปที่เราหรอนี่
มึงมั่งไหนกันตัวบ้านนี่ มึงมั่งไหนบ้าน รถแมงโก้ลงมั่งไหนย่างมานี่
เอาไปยังมันนี่เนาะ
ย่างในห้องนี่นะ
นี่แม่คุณคุณว่าที่เกียนหรอแม่นอกที่เกียนหรอแม่
เอาพูดถึงว่าแล้วมึงย่างมาจากไหนขึ้นลงมาที่แรกอะ
พูดมาโกงโกงมานี่เนาะ
น้ำห้อยรถเกี่ยวมา
เออเพราะว่ามันเปิดเขามันมันไปมันต้องนั่นแต่ว่าคือมัน
เนี่ยรอแบตก่อน
ให้มา
เออให้เป็นคนรถเย็นมาเลย
อืม
บ่เดี๋ยวให้คนนี้เนี่ยให้มันเดียวต้องส่งไม่หรอจัดแม่
แม่ง
คือมาใส่เกงขาสั้นหมดแล้วเสื้อผ้าหมดแล้ว
กูเห็นได้
กองจุ่มหัวแล้ว
กูเห็นได้กูเบียนกับวองแต่กี้เนี่ยเว้ยนอนเกียกดินเกียกตมเล่น
เพราะว่าเชียงสักขาด
แล้วก็ซักเคียงกันละ
อืม
ตะเกียง
หมด
ล่าง
นอนเกียก
แล้ว
ล่าง
ดินเกียกตมมาแหละไปเฮ็ดกับวอง
บ่มีบ่มีตัวนุงแล้วหมดแล้ว <laughs> บ่มีแต่
นุ่งแตงเกียงในดีแล้วก็ไปพ่อนตะกี้
ไปพ่อนบอกว่านุ่งเนี่ยถอดออกเลี้ยตั้งเกียร์
เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเด้อคลิปนี้ยังไม่ได้ดึงเลย
มุดน้ำหาหมูเล่เนาะเวี่ยงตกเนาะไปต่อโจไหม
รถยังสตาร์ทไม่ติด
ไปเกี่ยวเขามากินเมื่อบ่ได้เขาจักสอบ
ลำบากขึ้นตายเลย ทุกยากปากหมองที่ใจตัวจะได้เกี่ยวบ่เคยได้มือละสองไหลน้ำบานน้ำเมี่ยงแม่